สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดจอ Android นะคะ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะสำหรับ Nissan TEANA นะคะ J32 ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นชุดกล้องหน้าบวกกล้องหลังนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ พร้อมกับบันทึกภาพแล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวค่ะ ชุดจอ Android นะคะ มาพร้อมกับหน้ากากนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ชุดหน้ากากชุดปลั๊กตรงรุ่นนะคะ มาพร้อมกับชุด CAN bus ค่ะ จะทำให้ตัว control พวงมาลัยแล้วก็ปรับแอร์นะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ โดยที่แสดงผลขึ้นที่หน้าจอเดิมได้เลยค่ะ ตัวจอ Android นะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ในตัวเครื่องจะมีแอปมาให้นะคะ ก็สามารถดูกล้องหน้าหลังได้เลยค่ะ สามารถดูภาพย้อนหลังผ่านตัวจอ Android 10 นิ้วได้เลยนะคะ การใช้งานตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือน Android ทั่วไปนะคะ หลังจากเข้าตัวแอปกล้องแล้วนะคะ ก็จะสามารถสลับ ดูภาพสดนะคะ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ผ่านตัวแอปในตัวจอได้เลยค่ะ ตัวกล้องสามารถตั้งค่าวันที่เวลาแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆของตัวกล้องนะคะ พร้อมทั้งดูย้อนหลังนะคะ ผ่านตัวจอได้เลยค่ะ จะล้างเมมหรือว่าจะโอนย้ายไฟล์ก็ผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลยนะคะ สำหรับไฟล์กล้องย้อนหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการส่งเข้า Line หรือ Facebook นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปตัว Line หรือ Facebook ผ่าน Google Play Store นะคะ แล้วก็ส่งไฟล์ของตัวภาพเข้าไปใน Line หรือ Facebook ได้เลยค่ะ ตัวกล้องรองรับระบบ เกียร์ถอยนะคะ หลังจากเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะมาขึ้นนะคะ มีเส้นระยะเขียวเหลืองแดงค่ะ ในชุดจอมีระบบกล่อง CAN bus ให้นะคะ ก็สามารถใช้ปุ่มที่ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด หรือว่าเปลี่ยนเพลงนะคะ ตัวจอมีระบบบลูทูธนะคะ สามารถเล่นเพลงผ่านบลูทูธและรับโทรศัพท์เป็น hands-free ผ่านบลูทูธได้ค่ะ หลังจากแชร์ตัว Wi-Fi Hotspot ให้ตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถเข้าดู YouTube Netflix ได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานตัว YouTube Premium นะคะ ก็สามารถล็อกอิน Account เข้ามาได้นะคะ ก็จะทำให้ได้ใช้งานตัว Account YouTube Premium ด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนะคะ เปิดเต็มจอได้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกความละเอียดที่ต้องการได้นะคะ สามารถใช้งานตัวแผนที่ Google Map ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ Google Map แบบออฟไลน์นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแผนที่ของตัวประเทศไทยเข้ามาไว้ในเครื่องได้นะคะ ก็จะสามารถทำให้ใช้ตัวแผนที่ Google แบบไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งได้ค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Google Play Store เข้ามาได้นะคะ โดยที่ต้องล็อกอินตัว Gmail เข้าไปใน Google Play Store นะคะ เพื่อดาวน์โหลดแอปต่างๆ ค่ะ ตัวจอรองรับระบบเปิด 2 หน้าจอนะคะ ครึ่งหนึ่งจะดูแผนที่อีกครึ่งหนึ่งดู YouTube ได้ค่ะ หลังจากไม่ใช้งานตัว ครึ่งหน้าจอแล้วนะคะ ก็สามารถปิดได้ง่าย ๆนะคะ โดยการลากตรงกลางตัวจอนะคะ ให้เป็นเปิดเต็มค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับตัวจอ Android นะคะ ทางร้านมีให้บริการสำหรับรถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ